สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับคลิปนี้ผมมาทดลอง ทุเรียน ที่เป็นระบบรากเน่านะครับต้นนี้อย่างโหดเลยนะครับเดี๋ยวไป รับชมคลิปกันเลยนะครับ ครับนี่สวน บ่าวศักนะครับ ผมเห็นมันเป็นโรค ระบบรากนะครับแต่ว่าไม่มี นั่นนะครับ เพราะผมจะมาทดลองว่า มาทดลองทำว่ามันจะกลับไม่กลับนะครับแค่ทดลองนะครับ ดูซิว่ามันจะกลับ ฟื้นคืน มาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในดูโคนก่อนนะครับ ถ้าโคนยัง ไม่เป็นรอบนะน่าจะน่าจะ มีลุ้นนะครับ ห้าสิบห้าสิบนะครับ จะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับแต่มีเชื้อรอบโคนเลยนะครับ ไม่งั้นต้องลอง ทดลองเลยนะครับทดลองทำดูว่าเผื่อจะรอดนะครับดีกว่าเราไม่ทดลองนะครับ ลองทำนะครับ นี่เขาก็เจ้าของฝังเข็มไว้นะครับ นี่นะครับไม่มีใบเลยนะครับแต่ว่า เห็นปลายยอดมันยังมี ใบเขียวๆนะครับ ต้องลองทำดูครับเพื่อจะรอด เพื่อจะฟื้นขึ้นมานะครับ นี่ผมขออนุญาตเจ้าของสวน แล้วนะครับ ถ้าตายก็อย่าว่ากันนะครับ แต่ว่าไม่มีใบเลยนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้ฮิวมิก บวกสลายราดโคนนะครับแล้วก็คุม เอา พวกใบไม้พวกอะไรคุมไว้เพื่อให้ รากมันจะเกิด งอกขึ้นไวนะครับที่ผมทำจากส่วนของผมนะครับ มันจะขึ้นไว กว่าเราไม่ได้คุมนะครับ สำหรับ ของส่วนผมที่ผมทำนะครับ ที่ผมเห็น มานะครับที่ของ ของของผมเองนะครับ รอบนี้ผมเพิ่มสลายขึ้นมา อีกนะครับให้เข้มข้นขึ้นมาอีกนะครับเพราะต้นมัน แรงนะครับ เดี๋ยวผม ทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่จดบันทึกไว้ เก็บเอาไว้ นะครับ ว่า มันไม่มีใบขนาดนี้เรา มาคุมโคนเอาฮิวมิกกับสลายมาราดโคน มากระตุ้นระบบราก ขึ้นมา นี่ผมก็ ทดลองทำดูนะครับ เพื่อมันกลับ มานะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ผมขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายนะครับ